แซ่บสะเดิดมาอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนที่เก่าครับผมผมพอกระช่างกวางแซ่บสะเดิดอีกแล้วครับผมกับเมนูแซ่บๆจุกๆอีกแล้วครับผมพี่น้องนะครับผมวันนี้ได้เป็นขนมจีนน้ำยาไก่ครับผมพี่น้องอุ้ยมาครับผมมาแซ่บๆน้ำกันครับผมอ่าพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมกะส่งสิทธิ์เข้ามาหากันจักหน้อยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาหาช่างกวางในเด้อครับผมว่ารับชมอยู่จังหวัดใดเนาะครับผมมาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายมันเสียเวลาครับผมมาลุยกับช่างกวางแซ่บสะเดิดครับพี่น้อง โอ้ย เมนูแซ่บๆเลยพี่น้องนะครับนี่ครับผม ความเผ็ดมันบ่ได้พี่น้องนะครับผมนี่ โอ้ยเพิ่มรสชาติเข้าไปให้มันจี๊ดจ๊าดอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาครับผมพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายนะครับผม ลุยคือเก่าครับผมมาอุ้ยนี่ครับผม น้ำยาไก่ข้นๆครับผมพี่น้อง มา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  มาลุยน้ำกันโอ้ยน้ำยาข้นๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ มาครับผมลุยพี่น้องลุย คำแรกแหกหมานที่เก่าครับผมพี่น้อง กับช่างกวางแซ่บสะเดิดครับผม คำยังไงคือเก่าพี่น้องนะครับผมคำแรกแหกหมานครับผมพี่น้อง อือหือ อือหือ สุดยอด แซ่บครับผมพี่น้องน้ำยาไก่นะครับผม อือหือ อืม นี่พี่น้องไก่ตอนใหญ่ๆครับผม อืม อืม เนื้อไก่จุกๆพี่น้อง อืม อืม มาครับผมพี่น้องคำใหญ่ๆครับผม ขนมจีนน้ำยาไก่พี่น้อง แซ่บๆนะครับผม มาครับขนมจีนน้ำยาไก่ครับผม คำใหญ่ๆโตๆครับผมจุกๆครับผม ครับผมพี่น้องสำหรับเมนูแซ่บเสด็จมื้อนี้กะเบิร์ดอีกแล้วครับผมขนมจีนน้ำยาไก่นะครับผม ช่างกวางก็ <coughs> ฝากพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้ช่างกวางคือเก่านะครับผมกะคอมเมนต์เข้ามาหากันครับผมนะครับผมว่าอยากให้หาเมนูหยังมากินแซ่บๆให้เบิ่งอีกเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้ช่างกวางกับเมนูแซ่บเสด็จก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ